สวัสดีครับ ชื่อลิฟนะครับศิวกรรามงนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ เป็นพ่อค้าขายน้ำพริกมาจากซีซั่น สิบห้า ครับผม ปกติเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะ บางคนชอบมองว่าผมเป็นคนที่แบบชอบบงการคนที่เราคุย ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาคือแบบเสื้อผ้าอะไรคือสไตล์ไหนสไตล์นั้นเลย เขาแต่งสไตล์แบบนี้ก็สไตล์อย่างนี้ไปตลอดอ่าผมไม่ได้ไปบงการเรื่องนั้นแต่ผมจะพูดเฉพาะการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า ผู้หญิงรูปลักษณ์ภายนอกก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นเลยแบบหุ่นนางแบบอย่างเงี้ยเอ่อรักสวยรักงามนมโตๆความสัมพันธ์ที่ตัวผมเองเรียกว่าเป็นแฟนนะก็จะเป็นแบบเพื่อนรู้พาไปหาเพื่อนทุกคน เปิดตัวทุกอย่างครับคือก็จะเรียกว่าแฟน ถ้าไม่มีแฟนนะในในเวอร์ชันที่มันไม่มีแฟนคือเจ้าชู้ครับ
อ่ะ <laughs> เคยคุยกับผู้หญิงมากที่สุดในเวลาเดียวกัน
ห้าหกคนไปเจอกันไปกินข้าวหรือว่าบางคนก็คนนี้ไม่ว่างใช่ไหมก็ไปหาอีกคนนึง <laughs> ส่งอีกคนเสร็จพาไปดูหนังก็ไม่ได้นอนตั้งแต่เช้าอ่ะพี่ ถ้ามีแฟนผมก็จะหยุดแบบไม่ไม่ได้หยุดแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นอาจจะมีนิสัยแบบกะล่อนแบบแซวผู้หญิงเตาะผู้หญิงแต่ว่าแค่ไม่ได้ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นมือที่สามแบบนี้เคยนอกใจไหมอ๋อผมมีแฟนในชีวิตมาแค่คนเดียวก็แค่ครั้งเดียวครับที่นับเป็นแฟนนะอ่า
แล้วถ้าไม่นับอ่ะ
โอ้เยอะ <laughs> เหตุผลที่มา Take Me Out Reality ใช่ไหมครับก็ก็หวังว่าเราจะเจอคนที่แบบว่าเราอยากจะสานสัมพันธ์ต่อครับคิดว่าจะมีผู้หญิงที่ตรงสเปคกับผมไหมก็น่าจะมีครับต้องมีมาบ้างนะสักคน ถ้าทับทางกับเพื่อนก็ผมจะเอาคนนี้ผมก็จะเอา